อยู่กับผม God Nine นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Home Sweet Home อะไรวะโย
Survival
เออ ใช่แล้วครับ วันนี้เรามาอยู่กับน้องโย น้องคิง
ครับผม
แล้วก็น้องพิมพ์
ครับผม
เอาตัวให้ลอยละกัน เพราะว่าตัวละครกูโหดมาก แต่ถ้าเจอของไอโยน่ะโหดกว่า
เล่นไม่เป็นเลยนะเล่นไม่เป็น
ไอ้เหี้ยมีฆาตกรสามตัว
นี่ไง
พิมพ์เร็วๆพิมพ์
พิมพ์มาแล้ว
พิมพ์
พิมพ์ได้ครับให้
เฮ้ยกูมาห้องไหนนี่
เอาไปห้องไหน
ออกมาก่อนดี มึงเข้าของใครเนี่ย
กดผิดหรือเปล่า มึงโกงวิญญาณนะเว้ยไม่ใช่นั่น
ภาพ ภาพมันที่เลย
ตัดไม่ใช่ไม่ใช่ตัดนิ้วนะโกงวิญญาณ
กู ทรงวิญญาณนะเว้ยไหนว่ามึงเคยเล่นเหรอวะไอ้เหี้ย
เคยอะไรยังไม่เคยเล่นเมื่อกี้มันตีนี่
เฮ้ยมึงว่าอย่างงี้ไม่ได้แล้วเนี่ย
โรงพยาบาลแล้วกันโรงพยาบาลตึกบีแล้วกัน
เอาไงก่อนวะ
ไหน
โรงพยาบาลกรุณารักษาอะไรเนี่ย
ไหนพิมพ์เข้ามาดิพิมพ์
ครั้งแรก ครั้งแรกเลยมึงมึงเอาใหม่นะ
เกมโหมด
ไม่ใช่หมวดการเล่นอ่ะเออนั่นแหละเกมหมดนั่นแหละ
อันซ้ายเลื่อนขวา
ขวาขวา
อันอันอันซ้ายเลื่อนขวาบนหรือล่าง
มันเขียนว่าอะไร
อ่านไม่ออกอี <laughs> อังกฤษทั้งแท่งเลย
ไหนลองออกเลยแล้วกูออกกัน
อ้าวแล้วมึงออกทำไมโย
เป็นไงดูแบบหมวดการเล่นแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาขวาบนเอ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่ขวาบนขวาบนขวาบน
Business ไอ ดี
แล้วมึงก็คัดลอกแล้วมึงก็ใส่อ่ะแล้วมึงก็เข้า
หลอกแล้วก็จอย บีวาย
เออ
ไอ ดี บาย ไอ ดี
ไอ้ดีกับก้อมมาจากไหนเลยมาพร้อมแล้วทุกคน
มายังวะอ่ามาละ
ไปพร้อมแล้ว
หมดเลย
กดพร้อมกันทุกคนเลย
ไปกดออกเกมเลย
อย่าเพิ่งใจเย็นดิ
ลุย
มึงแว่นเลย
เอาเลือกกูนี่หวะมาคอยด้วยนายจะเป็นผีที่กากที่สุดไอ้นาย
เออเราจะมามามาป่วนกันดีกว่านะ
ปิดปิดไม้นายไอ้ปิดไม้นายเด้อ
ปิดไมค์กูทำไม
ปิดไม้หนีนายเออปิดไม้หนีนายเว้ย
อ๋อ
มันรู้แผน
บอสไม่ไม่เป็นไรดอกจะปิดหนี้
บอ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 
บอ
ทำไม
บอปิดแล้ว
บอบอบอเก็บไปเลยเก็บไปเลยแกจะโกงไป
ปิดปิด เออปิดแล้วนะเว้ยมึงปิดแล้ว
ไอ้ที่มึงก็ย้ายดิ
เอาละละใครอะไรค่อยพูดอะไร
ย้ายย้ายโค้ดนายดิ
เอออย่างคนนายได้ยิน
เฮีย โอ้โห
มึงย้ายดิย้ายย้ายตัวโค้ดนายไปตรงช่องอื่นดิ
เออกูปิดแล้วนะเว้ยกูปิดหูฟังกับไมค์มันละ
เออฉันปีนของแกเลยเด้อบ๊ายบาย
โคตรเฮีย
ฉันปีนของแกแหละ
เอ้า
เลย
ปิดแล้วก็เหมือนเดิมดิปิดแล้วก็
ฉันปีนของแกเลยเว้ยแกไม่รอดแน่
เข้าดินเราเหมือนเดิมดิ
เอาก็ปิดในดิสไง
เออไปได้ไง เฮ้ยมาแล้วโย
ไปดิไปดิ
ปิดละปิดละมึงปิดยัง แต่คนนั้นไม่รู้เว้ย ไปไปไหนต่อวะเอ็งต้องไป
คนนั้นเรียนตัวอะไรวะ
นายจะเล่นในนั่นน่ะไอ้ฮาร์ดล็อกเกอร์ไอ้ฮาร์ดล็อกเกอร์
ขับรถซ้ายสี่นะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ปิดเสียงไม่เถอะปิดปิดแค่เสียงไมค์คนในแต่คนในก็ได้ยินเราเหมือนเดิมนะเว้ย
มึงก็ปิดหูฟังได้เฮีย
ไม่ปิดปิดลำโพงด้วยปิดหูหูฟังด้วย
มันยังปิดของคนใน
เออปิดการได้ยิน
เฮ้ย เฮ้ย
เอาคนใน
ไอ้เหี้ยโคนมา
เฮ้ยชิบหายละ
ไอ้โย ไอ้โย
กูไป ไปเด้อสู
ไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงต้องรีบไปเนี่ยรีบเอ่อ รีบหาเนี่ย ทูบทูบแล้วก็เนี่ย ชิบหาย
โดนฟันเลยไอ้เหี้ย
เจอโดนว่ะ
หัวมึงมาทางไหน สัตว์ตัวเฮ้ย กูสู้อะมึงมาดิคน ไอ้เหี้ย มึงมาดิสัตว์
มึง
กูบวกผีเลยเอ็ดแม่
เอ้ยเราเราเราหานี่ปะหาอาวุธแล้วก็ไปตีอ่ะ
เฮ้ย
มันมีพยานแล้วก็นี่นี่ด้วยนะเว้ย
จูกจูกไอ้เหี้ยจูกกูไปแล้วไอ้เหี้ย กูไปแล้ว เย็ดแม่ ว้าว
มีนา มีนาเราทำไมกูถามมาพวกมึงได้ยินกูไหมไม่มีใครตอบไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
นี่เด้อเข็มเข็มตรงนี้กูเปิด
โอ้ควยเธอโอ้ยควยเธอ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ควยเธอไอ้เหี้ย
ชิบหาย
เฮ้ย
<laughs> ตายไปแล้วหนึ่ง
กูต้องเอาเอาทูบไปไว้ไหนวะ
ควยเธอไอ้เหี้ยเรื่องงี้
กูต้องเอาทูบไปไว้ไหนกูต้องเอาทูบไปไว้ไหน
เอาทูบไปไว้ตรงนั้นเนี่ยตรงสวนมันอะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูสวดเองเดี๋ยวกูสวดเอง ไอ้วิญญาณไอ้คิงเนี่ยไอ้ไอ้พีมเนี่ยเดี๋ยวกูไปสวด วิญญาณพีมอะ
เย็ดแม่
กูกำลังสวดกูกำลังชุบกูกำลังชุบ
เอากูสะดุ้งเลยไอ้เหี้ย
ทั้งอันทั้งอันทั้งอันทั้ง
เฮ้ยกูเกิดแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ มึง mark ดิ mark ดิ
มึงจูโคตรนายเหี้ยโคตรเหนื่อยเลยสัตว์
<laughs> ตายพวก
กูตาย
กูหนึ่งกู
เหี้ย
เหี้ย
กระบองไม้ไผ่ว่ะ
อ้าว ชุบเดี๋ยวชุบไปไหนนะ
ตายไป เหี้ย
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
แม่งกูวิ่งไปเมื่อกี้ทางตัน
โคตรนายอยู่ไหนวะ
ช่างกลหมีน้อยใครเขียนอะไรแถวนี้วะช่างกลหมีน้อยเหี้ย
ไหนโคตรนายวะ
ไม่รู้ข้างบนมั้ง
ไอ้เหี้ยมาหากูแล้วโย่
อยู่ไหนวะ
กูทำกูทำไอ้กูทำสองอะไร
เฮ้ยโย
ชิบหายละ
โย โย
โคนายอยู่ไหน
อยู่กูเนี่ยอยู่ตรงนี้
อยู่ในไหนนี่ มาร์กเลยเหรอ
ไอโยตายกระโจบไอโยตายกระ
เฮ้ย
เออกูจุก
โจบ
ลิฟต์ลิฟต์อะลิฟต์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 
กูจุกกูจุก ตรงไหนวะ
ขวาเออเร็วนั่นนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ได้ ได้
มันใช้แล้วมีคนใช้แล้ว
นั่นแหละได้ ลองเข้าไปดูดิ
ไอ้สัส เห็นไหมเนี่ย
เออว่ะ
เดี๋ยวกูไปเอาวิญญาณมา
เมื่อกี้มึงใช้ไปแล้วนะ เร็วก่อนก่อนกูจะตายแบบสมบูรณ์เลย
ไหนวะ
ไอ้คนนั้นเขาเฝ้าเลยนี่หว่าโอ้ยอย่างเกรียนอ่ะ
เออโคตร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 ลูกอีนั่นน่ะ
<laughs>
โอเคโอเคเอาเลย
มาดิไอ้เหี้ยมาดิ ไปแล้ว
รอไว้รอไว้เดี๋ยวกูกำลังสวด
รอไป รอไปรอไปรอไป เอา
ล่าแม่มึงอ่ะ
เอากูตายอ่ะ
เอ้า
ตายดีเหี้ย
ไม่ทันว่ะ
ว่าคนไทยมาคนนายมาถึงไหม
เอ้ากูช่วยใครเนี่ย
เฮ้ยกูเกิดกูเกิดกูเกิด
ไอพิมพ์ตายเหรอ
ไป ไอ้เหี้ย ไอ้กูรอดรอดเหี้ยแล้วไปสู้มัน
เอ้ย ต้องชนะไป
มียาไหมวะโอ้อันนี้คืออะไรเนี่ย ไอเทมอะไรเนี่ย
ไปเจอทูบแล้วชิบหายละคนไหนเจอ
ลองเอาทูบไป ปักตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วเพื่อนโดน
ขอรับไปแล้วนะ
มันเป็นวิญญาณอยู่ตรงไหนวะ ไอ้ล่างมันอยู่
กูตายละ
ล่างมันอยู่ตรงไหนวะกูจะเอาไปสวด
มึงมันจะมีอ่ะ มึงต้องเก็บวิญญาณมาก่อนเว้ย ตอนนี้มึงยังไม่เก็บวิญญาณใช่ไหม มึงมีทูบใช่ไหมเนี่ย ไปทันแล้ววิญญาณ
ไปแล้วตาย
สรุปเกมที่นี่มันไปเฮียไม่เล่นเฮียรายการอีก ยึดแม่
จะหนีไปไหนน้องคิง จุบมั่วจุบมั่ว
เดี๋ยวมันวิ่งทำไมกูกลัวหนักกว่าเท่าวะ มึงเห็นกูไหมวะ
เห็น
อุ้ยยังแม่งหนักกว่าจังวะไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ชิบหายกูตายแน่ ไปเปิดใหม่ปะ
เบื่อดีแล้วกูตะโกนด่าคนนายอยู่เลย
เปิดใหม่เปิด ไอสัตว์เว้ย
<laughs> กูบอกมึงแล้ว นี่ตัวละครกูโคตรเกลียดนะมึงเจอของไอโยมึงเกลียดกูดีอีกกูบอกให้ไปตาต่อไปไอพิมพ์หรือเปล่า
เย้
ใช่ใช่ฉัน
เย้เย้เควสัตว์กูตายเลยเฮียยังไง
กระจอกยังวะไอคิงอ่ะ <laughs> โคตรกระจอกเลยไอ้เหี้ย
แม่งไอ้เหี้ย
วะ
อ่าดูถูกเหี้ยพิมพ์คน คนดูถูกไอ้เหี้ยพี่มัน
เยี่ย
เออ
ดูถูกมึงอะพิมพ์
พิมพ์ไปเป็นผู้คุมอ่ะพิมพ์ก็ไม่ต้องผู้คุมอ่ะด้านบนอ่ะ
ขวาบนอ่ะ
คนไงวะ
ขวาบนอ่ะ
กดตรงตัวหนังสือเลย
เย็ด เป็น
เลย
ไอ้กูว่า
เย็ดกูกดพร้อมแล้วกูกดพร้อมแล้ว
โอ้ย โอ้ย
อีดอก
ไอพิมพ์ไอพิมพ์เป็น
แล้วตัว
ไอพิมพ์เป็นผีมันไม่น่ากลัวว่ะไอพิมพ์อะ
ไอโยมึงอยู่กับกูด้วยมึงจะได้บัฟวิ่งเร็ว
เออ
ไอพิมพ์พิมพ์ไอพิมพ์เป็น
ได้ได้ได้
พยายามอยู่ไกลๆกูไว้นะเว้ยพวกมึงอ่ะเพราะว่าเป็นตัวกูเป็นตัววิ่งเร็ว
ผีไม่น่า
บัฟวิ่ง
ไปไปปิดไมค์ปิดไมค์พิมพ์ปิดไมค์พิมพ์
ไอ้ข้างใน
ไม่ปิดดอก
เออไม่ต้องปิดดอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันกาก
กูอยากได้
<laughs>
เอาไปเลย
อ่า
ตอย
เอ้า
เป็นไงวะเกมเฮียนี่
น้องน้
เฮ้ยเราอันนี้แม่ ลุมมันอะลุมแบบ นั่นแหละ ลุมฟาดเรัวๆอะ
ำลุมฟาดแล้วรัวมันก็ตายดิเฮีย
เออ เออลูฟันลูฟันมันรัวๆว่ะ
หาหาอาวุธมาเนี่ยหาอาวุธแบบ
มากูได้พยันละไอ้เฮีย
ในแซ่ละไหนดูสิ
โอ้กูได้นำนำ
ไอโยวะ
เฮ้ยกูได้นำอะไรเนี่ยนำซักซิดเนี่ยพีคอัพโฮ
นับ
อะไรโฮลี่อะไรล่ะ
เฮ้ย ยากยากยาก ไปได้สู
อะไรนะไอโย
เฮ้ยกูได้เทียนแล้วเฮ้ยกูได้เทียนแล้วกูได้เทียนแล้วกูได้เทียนแล้ว
เอ้ยมาคิงมาคิง มาแล้ว มันมาแล้ว
ไหนวะ
มันมาแล้ว
ไม่เห็นมีเลย
แต่กูวิ่งเร็วไง
ไอวะ
เฮ้ยกูได้ทูบแล้วกูได้ทูบแล้ว
มันมันไหนอะไรทำอย่างนี้ แต่ตอนนี้กูต้องเอาไอ้เชนี่ไปไว้ตรงไหนวะแล้วล่างไอ้ล่างพวกนั้นมันอยู่ตรงไหนวะ ฮะ
ดูในแมปอ่ะดูในแมปอ่ะ
เอาอะไร
ไม่เห็นอะมันไม่ขึ้นไหนอ๋อต้องใช้ถูกก่อน
ใช้ได้ทุบแล้วก็
โยไปไหน
มันมาแล้วพี่กูกูกูว่า
ไหนโย ไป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 
สวยวิ่งเร็วอ่ะ
กูได้ทูบแล้วโยแต่
ไปยังไงเจ็ดมีคนเจอทุบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โยเอาเทียนนี่โยน่ะนะตะปูเอาตะปูไปไป
คิงโดนมาใช่พี่คิงไหม
เอาเอาตะปูเอาตะปู
ช่วยเร็วช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนมึงมานี่กดสเปคบาร์
เฮ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้คิงคิงคิงไปโยโยตรงนั้นนะมึงเห็นไหมไปตรงนั้นปะ
โอเคเจอละเจอละ
เดี๋ยวเราจะเราไปเองไปสวดก่อนเลยเฮียรับแรกเลยตัด
แต่ก็ไม่มีอะไรเลยนะ
เยอะวิ่งไม่ได้แล้ววิ่งไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ได้
วิ่งไม่ได้แล้วสปีดมดสปีดมด
มาร์กใหม่มาร์กใหม่โอเค
ฟันสวนกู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 ฟันสวน
มาร์กไปมาร์กไป
ฟันสวน
ปักทูบไปนั่นนะ เอาไม่ได้
ตายว่ะกูกูตาย
โยตะปูอยู่ใกล้โย
เฮีย
ตรง
ไอเดินช้าจังนะไอ้เหี้ย ไหนวะ
มันมีเข็มฉีดยาด้วยนะเว้ย
ใครตายไอ้ที่ตายวะ
เหี้ยกูหายตัวได้ตอนนี้กูหายตัวได้ไป ตอนนี้หายตัวได้
ปัดทุบละ
วิ่งละกู
เหลือทูบ
หายตัวได้ตอนนี้หายตัวได้
โอ้คุยเลยโคตรนาย
เฮ้ยใครโดนไล่ฟันมันนั่นน่ะ
เฮ้ยกูโดนกูโดนทุกคน
เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาไอ้ทีมหาย
เฮ้ยกูโดนทุกคนนะกูโดน
ทำได้มาทำมันปะ
เฮ้ยอย่าบอกนะมาหากูอย่านะ
ไอ้กูปวดขี้ว่ะ
อย่าเน้นเด้
เฮ้ยกูโดนทุกคนนะกูโดนทุก
เฮ้ยเดี๋ยวมานะไปนึงไปนึงเดี๋ยวมานะ
เฮ้ยกูเจอร่างศพกูเจอร่างศพแล้ว
คนกูจะตายแล้ว
กูเจอร่างเอาไปทำพิธีก่อนนะ กูกูเดือตีทีเดียวกูตายได้นี่นะ
เฮ้ยกูก็โดนตีทีเดียวตายคือกันช่วยกูดิ
เอานาย
ไอโยมันไม่ขี่อ่ะ
โยง ชิบหายแน่นอนค่ะเจนสัมผัสได้
ไหนอยู่วะ skill เหี้ยเนี่ยมันใช่เลยยังวะ
ไม่บอกเว้ย โอ้ยเฮ้ยมีเข็มฉีดยาเดี๋ยวกูฉีดยา
ไอโยดูมันรังแกไอโยตอนเลย
เอ๊ะ ปลาหานโยเลยไปเล่นเลยน้อง
คิงฉุบกูดิคิง
เอา
ไปเล่นเลยน้อง
เอา
เออฉุบกูตรงนั้นแหละอันนั้นแหละกูหาที่ฉุบดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนวะเฮ้ยมันมาจากไหนเฮ้ยมันมาจากไหน
นี่ไง
เฮ้ยให้โอกาสพวกกูหน่อยให้โอกาสพวกกูหน่อยพิมพ์ให้โอกาสพวกกูหน่อย
มันมาจากไหน
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยกูยังให้เมื่อกี้กูยังให้โยฉุบมึงเลยนะตามเมื่อกี้น่ะ
เฮ้ย ให้กูเกินเฮ้ยให้กูเกินบ้างเพื่อน
เฮ้ยให้โอกาสพวกกูก่อนดิเฮีย
เพื่อน มันจะไล่ฆ่ากูอย่างเดียวเลยไอ้ห่านี่ไอ้ห่านี่
ให้โอกาสพวกกูหน่อยดิ
มันอยู่ไหนวะ
นั่นน่ะเทวรูปอ่ะเออสวัสดี เฮ้ยให้โอกาสพวกกูก่อนให้โอกาสพวกกูให้โอกาสพวกกู
ไอ้เหี้ยตกใจ
จมไหมไหม
ไอ้เหี้ยตกใจหน้าผีสัตว์
นี่
เหี้ย
เบลเฮีย
ไอ้เหี้ย